Dieren.
Echt?
Dieren. ห้าตัวค่ะ วันนี้มาเจอกวางป่าห้าตัว ไม่ได้เอากล้องใหญ่มา เนี่ย ขับรถในป่ากัน โอ้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า Zes ฮัน Zes หกตัวค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีตัวเล็กด้วยนี่นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัวค่ะเพื่อนๆ มันออกมากินหญ้ากันนะสิ อันนี้คือกวางป่านะคะเพื่อนๆ กวางป่าแท้เลย ไม่ได้เลี้ยงหรือไม่ได้อะไร มันอยู่ตามธรรมชาตินะคะ โทษที ไม่ได้มองกล้องมองแต่กวาง ก็เลยกล้องขึ้นบนนิดนึง เนี่ยค่ะ โอ้ เจ็ดตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด Seven ฮัน He come from the jungle. เจ็ดตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เนี่ย เห็นไหม เดี๋ยวให้เพื่อนได้ดูกัน เนี่ยเรามา เนี่ย เพื่อนๆจะได้เห็นว่านี่คือป่านะคะ เราขับรถมาในป่ากัน เราก็จะได้เห็นกวาง มองนี้ไม่เห็นหรอก นู่น ต้องซูม เนี่ย ซูม อันนี้นับเอานะ เพื่อนๆนับเอานะ นี่คือความธรรมชาติของเมืองนอกค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มันออกมาเจ็ดตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีลูกกวางด้วยสีขาวๆตัวหนึ่ง มันช่างน่ารักอะไรอย่างเงี้ย ไปค่ะ ลูกกวางน่ารักไหมอ่ะ ไปค่ะ ไปค่ะเพื่อนๆ <laughs> ซูม ซูมจน ไปละ เดี๋ยวไปขับรถต่อ พาท่านชายขับรถ